เมื่อวันที่ 2 ธันวาคมบัญชี TikTok atisofficialglobal ซึ่งเป็นของอั้ม อธิชาติพระเอกกล้ามปูคนดังได้โพสต์คลิปเรื่องของเราสามคนอั้มแอฟนนกุล อั้ม อธิชาติ แอฟทักษรแอฟนกุลอั้มแอฟ ซึ่งเป็นคลิปที่ทางอั้มแอฟนนกุลไปเจอกันกับอั้มในรายการแฉโดยแอฟทักษอรที่ควงคู่มากับหวานใจนนกุลซึ่งออกรายการด้วยกันครั้งแรกอั้มก็บอกนนกุลว่านนปกติพี่แอฟเขาจะมากับพี่ณรายการนี้นนอเหรอครับด้านแอฟก็หันไปบอกอั้มทันทีด้วยหน้าตาทะเลนว่ามีใหม่แล้วพร้อมทั้งหัวเราะและเข้าไปกอดอั้ม ซึ่งอั้มก็แซวกลับทันทีว่าเต็มปากเต็มคำขณะที่อั้ม อธิชาติยังได้โพสต์คลิปเรื่องของเราสามคนอั้มแอฟนนกุลขณะนั่งอยู่กับนนกุลโดยอั้มก็ถามนนกุลว่าแอฟเป็นยังไงบ้างนนน่ารักอั้มดุไหมนนไม่ดุเลยครับ อั้มถามอีกว่าเขาตามใจเราหรือเราตามใจเขานนกุลยังไม่ทันตอบแอฟที่กำลังแต่งหน้าทำผมอยู่หันมานนไม่ต้องตอบเลยพี่เห็นสายตาแอฟที่มองมาอยู่ในกำมือแน่นอนทำเอาแฟนๆถูกใจเข้ามาคอมเมนต์อาทิพี่อั้มเป็นตัวแทนหมู่บ้านไม่ต้องตอบก็รู้นนตามใจเก่งพี่อั้มก็ถามขยี้ใจจริงน่ารักจังพี่อั้มเข้าใจถามอนาคตอยู่ในกำมือแน่นอนเป็นต้น